กราบสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับ ฮานอยประจำวันที่สิบสามนะครับ ในชุดที่หนึ่งจะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่น หกและเจ็ดนะครับ ตัวเจาะก็จะมีหก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด และก็เจ็ด เก้านะครับ ในชุดที่สองนะครับฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นเก้ากับหนึ่งนะครับตัวเจาะก็จะมีเก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ และก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ อ๋อเรามาดูผลของวัน ที่สิบสองกันบ้างนะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับในวัน ในวันที่สิบสองวันนี้นะครับฮานอยมัดรวมก็จะเด่นหนึ่งกับสองนะครับ ผมเจาะเมื่อวานเน้นหนึ่ง หกนะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ สอง หก สอง เก้า แล้วก็สอง ศูนย์นะครับ สอง หกตัวนี้มาเข้า วี ไอ พี ล่างนะครับ มาสักไกลเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าโอ้เสียดายมากเลยนะครับมาไกลเลยนะครับ สองก็มานะครับแต่ว่ามาสองห้าก็ไม่เข้าใน ในนั้นยังไม่เข้าเลยนะครับมาแค่เด่นสองนะครับ วันนี้เด่นศูนย์ก็ศูนย์ก็มานะครับในฮานอยคู่มิตรเด่นตัวศูนย์นี่ก็มานะครับ ก็มาสองที่นะครับแต่ว่าไม่เข้าตัวเจาะเราเลยนะครับ ก็เสียดายเลยนะครับ ก็ยังไงก็มารอรอลุ้นวันพรุ่งนี้ต่อนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็มีฮะมีหวยลาวด้วยก็ไม่รู้ว่า มันจะออกผลมาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นหกกับเจ็ดนะครับผมเน้นหก ห้านะครับ หก แปดและหก เก้านะครับ เจ็ด ห้านะครับ เจ็ด แปดและก็เจ็ด เก้านะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ตัวเด่นก็จะมีเก้า แปด เก้า ศูนย์และเก้า หนึ่งนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์และก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ ยังไงก็อย่าให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ